Things are gonna change, and not for better.
กลับมาใน Get One Day With ช่วงที่ สอง ตอนนี้คุณวินและคุณสิงห์แห่งวง Sqweez Animal พร้อมแล้วที่จะโชว์เพลงตามสไตล์ของพวกเขาในแบบอะคูสติก ให้แฟนเพลงที่มารอกันอย่างคับคั่งได้ฟังกัน ทั้งคู่จะรู้สึกอย่างไร ไปชมกันต่อเลยครับ
The more I talk about it,
ครับวันนี้ก็ใกล้จะถึงเวลาแล้วนะครับ อีก ห้า นาทีจะ ห้า โมงครับ ก็ตามเวลานัดหมายครับ เดี๋ยวเราจะมีมินิคอนเสิร์ตแล้วก็เปิดตัวอัลบั้มเล็กน้อยครับ
พร้อมแล้ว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 
วางขายเป็นวันแรกนะฮะก็เราก็พร้อมกันแล้วฮะ
Sometimes they own me too. Oh, what they gonna do to me?
หายไปถึง สี่ ปี กว่าที่จะมาเป็นอัลบั้มนี้ระหว่างนั้นไปทำงานอะไรกันมาบ้าง
ครับ ก็จริงๆแล้วเราก็ยังอยู่เล่นคอนเสิร์ต
ค่ะ
ตลอดเวลาฮะไม่ได้หายไปไหนเลยก็
อืม ค่ะ
อาจจะใช้เวลานานนิดนึงกว่าอัลบั้มสองจะออกก็สี่ปีจากครั้งแรก
ค่ะ
ก
เอ่อ็
ฮะ
ตั้งชื่อว่า Psychedelic Soul ครับ
อันนี้ชื่อมันมาจากอะไรคะพี่
นะฮะ
จริงๆมันเป็นเอ่อแนวเพลงที่มีมาอยู่แล้วครับ มันเป็นแนวเพลงช่วงปลายปี
ค่ะ
หกสิบ ต้นปี เจ็ดสิบ อะไรอย่างเงี้ยฮะมันจะเป็น
อืม
Yeah, riding low, riding low, riding faster. If this is what I want.
ฝนทำให้ใจฉันเศร้า แต่ฉันยังไม่เคย
ให้เธอย้อนกลับมาอย่างวันนั้นคงจะมีบางคำที่ฉันเพิ่งบอกเธอไป
ก็เป็นไม่ได้สวยงามครับ ทุกคนให้ความร่วมมือมากสนุกมาก
ดีฮะ
ฮะ
ต้องบอก
ก็ตื่นเต้นฮะ
เมื่อกี้ไม่ได้ฟัง
Everything is everything.
หลังจากเล่นมินิคอนเสิร์ตเปิดอัลบั้มไปเรียบร้อยแล้ว ก็ได้มีเวลาพบปะแจกลายเซ็นกับเหล่าบรรดาแฟนเพลง ที่คอยมาชมกันนับร้อยชีวิต บางคนยอมลงทุนเดินทางมาเกือบพันกิโลเมตร เพื่องานนี้โดยเฉพาะ และนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งภาพที่จะมาการันตีถึงความสามารถและความฮอตของทั้งสองหนุ่มเป็นอย่างดี แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เพราะยังมีอีกสองงานรอพวกเขาอยู่จะเป็นอย่างไรไปชมกันต่อได้เลย
ครับเราก็มาอยู่ที่ตึกแกรมมี่แล้วนะฮะ ชั้น สามสิบแปด ครับ เวลาตอนนี้ก็อีก ห้า นาทีจะสามทุ่มครับ ก็มาก่อนเวลาที่จะ on on air ครับ
นึกว่าจะไม่ทันแล้วนะฮะ ฝ่าฟันอุปสรรคบนถนน
ใช่ครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่คลื่นฮอตเก้าหนึ่งห้า ซ่าโดนทีฮะ
ใช่แล้วครับ Yeah.
ครับ เดี๋ยวไปเลยนะครับ
Everything flies right by like a dream.
อัลบั้มชื่อว่าไม่มีที่มาคือไม่มีที่มาทำไมถึงชื่อเนี้ยอัลบั้มที่สอง
ความหมายมันเยอะนะฮะจริงๆไม่มีที่มา
ไอ้ยา
คือมันมันเป็นคำมันเป็นคำตอบสำหรับทุกคำถามในอัลบั้มเลยฮะพวก
ลึกลึก
ต้องการทำอะไรใหม่ๆ
ยูน่าเอาลองเอาเพลงมาทำด้วยกันดูนะน่าจะมีในน่าสนใจนะพี่ว่าน่าจะสนุกดีอะไรเงี้ย
นี
ใช่ครับ
เราก็แบบเอาดีฮะพี่
่
แต่ก็แปลกที่เขาไปถามทางนั้นก่อนทางนั้นก็ตอบโอเคเพลงเขาน่าจะเขาอาจจะมีไอเดียมาทำอะไรกับเพลงเรา
ครับผม อืม ฮะอืม
แล้วพี่เต้งก็มาถามเราต่อว่าสนใจจะร่วมงานกับทาจิเอตี้ไหม
แล้วคำตอบนั้น
โอ้มันมากกว่าอยากร่วมงาน
<laughs>
Girl, if it's alright.
เดี๋ยวเราจะต้องไปทีวีพู Tonight อะไรสักอย่างใช่ไหม
ทีวีพูฮะ สักอย่าง
เราไปทีวีพู Tonight ใช่ไหม
ทีวีพูเฉยๆ
อ๋อทีวีพูเฉยๆครับฮะเดี๋ยวเลยที่สุดท้ายแล้วครับ
ทีวีพูเฉยๆครับ ต้องเล่นด้วยสักเพลง
There must be another.
ก็ถึงแล้วนะครับที่สุดท้ายฮะมาที่ทีวีพูครับชักจะหมดแรงแล้วครับ
ครับก็ขณะนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะฮะ กำลังยัง เกือบเต็มร้อยครับ
ครับเดี๋ยวต้องมีเล่นสดด้วยฮะก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยนะครับ
สบาย
And dawn is just an hour away.
ตอนนี้กำลังจูนกีตาร์ฮะแล้วก็กำลังจะซ้อมด้วยแหละครับ <laughs> การซ้อมทำให้ทุกอย่าง perfect ครับ ประมาทไม่ได้
You'd say it's taking me back to the month of May when I watch you do it.
เดินทางเยี่ยมเยียนสื่อทั้งหลายครับเพราะว่าอัลบั้มที่สองเราเพิ่งจะออกมา
ครับ เออ
ก็เลยทั้งวันตั้งแต่เช้าจนถึงณปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็ไปทัวร์ตาม
ใช่ครับ
สื่อต่างๆตามสื่อวิทยุตามสื่อ
ยังไม่หยุดเลย
มี interview magazine อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
กลับมาได้ไหม เอา สักวันคงต้องพอกันสักทีมันคงจะดีถ้าวันนี้ ได้พักหัวใจสักวัน สำหรับ Sqweez Animal แล้วเนี่ยครับหลักๆเลยการทำงานก็คือจะเป็นผมเริ่มจากการเขียนเพลง โครงของเพลงทั้งหมด มีเนื้อมีทำนองมีคอร์ดคร่าวๆ arrangement ประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ อีกด้านหนึ่งจะเป็นสิงห์ละก็คือจะส่งให้สิงห์ทำเรื่องดนตรีทั้งหมด
ใช่ก็พอพี่วินมีโครงมาก็จะส่งมาให้ผม ผมก็จะนั่งเพ้อเจ้อนั่งฟุ้งไปกับมันฮะก็ แล้วก็คิดบีทกลองใส่กีตงกีตาร์มันก็จะเด้งกลับไปที่พี่วินอีกทีว่ามันเยอะมันเกินหรือว่ามันขาดอะไรไปฮะ
ฮะ ก็เราก็จะมีการคุยกันอยู่เรื่อยๆว่าเออ
ค่อนข้างชัดเจน
ที่สิงห์ทำมาเนี่ยใช่หรือยังมันเออมันมันถูกอารมณ์ที่อยากจะได้หรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยฮะ
จะหาเสี้ยวหัวใจที่เธอทำ
ความรู้สึก
ที่เรามีโอกาสร่วมทำงานกับวงต่างชาติอย่างไทตีเอตี้นะครับซึ่งเป็นวงที่มีชื่อเสียงมาก ก็แรกๆก็ก็เกรงครับเอ่อยังไม่ค่อยแน่ใจว่าเรา
ฮะ
จะเอ่อมีศักยภาพพอไหมที่ทำงานคู่กับวงดนตรีที่มีชื่อเสียงขนาดนั้นอะไรเงี้ยฮะ
ครับแล้วก็ทั้งชื่นชอบผลงานของเขาด้วย
อืม
ก็ ต้องมีเกรงกันอยู่แล้วฮะแต่พอเมื่อเราได้มาเจอตัวเขาจริงๆอ่ะคือเขาเป็นคน friendly มากเข้าถึงกันง่าย ก็ ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีคือ เขาเขาเหมือนมีจิตวิทยาหนึ่งที่เขาทำให้พวกเราอ่ะรู้สึกว่า เราไม่ได้ทำงานอยู่เรากำลังสนุกสนาน มันทำให้ดึงความที่เป็นตัวของเราที่บางทีเราไม่รู้เนี่ยมันมันออกมาโดยที่ อืมเราอยู่กันเองเนี่ยอาจบางทีอาจจะเราจะอาจจะไม่มองไม่เห็นครับ ในด้านการทำเพลงแล้วมีกำลังใจมาเต็มๆเลยก็คือจากแฟนเพลงที่เขาติดตามเราเรามาตลอดแล้วก็ถามถึงตลอดว่าอัลบั้มสองเราจะออกเมื่อไหร่นั่นเป็นแรงบันดาลใจของผมมากๆเลยครับ
เวลาที่เราเริ่มหมดไฟเราจะไม่ค่อยหมดไฟพร้อมๆกันผมกับสิงห์อะเวลาเห็นอีกคนนึงแผ่วผมว่าอีกคนนึงจะจะแรงขึ้นมาหน่อยนึงอะไรเงี้ยมันเหมือนกับเป็นสองขาที่ช่วยพยุงกันคือถ้าเป็นคนเดียวก็อาจจะอาจจะหนักกว่านี้หน่อยนึงเหมือนกัน
อืมใช่
ก็ก็เลยยังดีที่ยังมีกันอยู่เป็นคู่
ใช่ครับถูกต้องครับ
<laughs> ฮะ
บอกกับตัวเอง
สิ่งที่ผมคิดว่าผมจะพยายามทำให้ได้ในอนาคตก็คือ จัดการกับสิ่งที่เรามีอยู่ในมือเนี่ยให้มันดีที่สุดแล้วก็รู้สึกสบายและธรรมชาติกับมันที่สุดคือภาระทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องหาสตังค์เรื่องเพลงที่เรารักเรื่องชีวิตทุกๆอย่างอะไรเงี้ยคือผมใฝ่ฝันว่าผมจะต้องทำมันให้ได้แล้ว แล้วมันจะต้องออกมา perfect ที่สุด
ถ้าอยากทำอะไรในอนาคตเนี่ยผมต้องการจะทำให้อาชีพที่ผมทำอยู่เนี่ยมัน ทำต่อไปได้โดยที่ เลี้ยงตัวเองได้หรือว่าถ้าโตขึ้นมากกว่านี้ก็อาจจะต้องเลี้ยงคนข้างๆได้ด้วย ซึ่งหนทางนี้ยังคิดไม่ออกครับแต่เป็นอะไรที่ผม ถ้าทำสานต่อไปได้เนี่ยมันมันจะ ถึงโกลของผมมากๆเลยฮะ
ขออยู่อย่างเหงาๆไปคนเดียวจะได้ไหม
เสร็จแล้วคึกเสร็จแล้วคึกเสร็จแล้วคึกเสร็จแล้วตื่น ยังเหลืออีกสามรายการนะฮะก็
อ้าวอ๋อเหลืออันนี้ <laughs> เหลือเรานี่เอง <laughs> ครับก็จริงๆก็ยังมีแรงเหลือนะฮะบ่นไปอย่างนั้นแหละฮะจริงๆแล้วก็เป็นวันที่พวกเรามีความสุขมากผมว่าเป็นวันที่
ใช่ฮะ
เอ่อเราได้มาเจอกับคนที่รักเสียงเพลงรักในเพลงที่พวกเราทำขึ้นมาก็ ผมว่าขอมากกว่านี้ไม่ได้แล้วครับไม่มีให้มานี่จะยิ่งเศร้ากว่านี้อีกครับ
ใช่ครับหายเหนื่อยมากโดยเฉพาะแฟนเพลงอยากจะขอฝากขอบคุณด้วยมากๆครับพวกเราชื่นใจกำลังใจที่จะก้าวนำอัลบั้มนี้ก้าวไปข้างหน้าอีกเนี่ยมันมาเต็มมากเลยครับขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
ฮะ
จากก้าวแรกของความฝันเพียงเล็กๆ ของคนรักดนตรีสองคนที่บังเอิญโคจรมาเจอกัน และด้วยความไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆของทั้งคู่ทำให้ในวันนี้เรามีโอกาสได้มาพิสูจน์ความเป็นมืออาชีพของคุณวินและคุณสิงห์แห่งวง Sqweez Animal รวมถึงการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆของพวกเขาที่ไปไกลถึงระดับสากลกับผลงานเพลงชิ้นนี้อีกด้วย และนี่ก็คือสองศิลปินตัวจริงของวงการที่ Get กึ๋นต้องขอยกนิ้วให้เลยจริงๆครับ ผ่านไปแล้วกับบททดสอบจาก Get One Day With ซึ่งกว่าจะได้เป็นหนึ่งชิ้นงานที่เราได้เห็นกันไป ทั้งคู่ก็ต้องแลกมากับหยาดเหงื่อแรงกาย ส่วนอัลบั้มใหม่ที่พวกเขาจับมือกับโปรดิวเซอร์ต่างชาติ จะประสบความสำเร็จขนาดไหน คงต้องคอยติดตามกันต่อไป